คิเรเนะสปอย สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสปอยอนิเมะเรื่อง Fluffy Paradise นุ่มฟูในต่างโลก ก่อนจะรับชมคลิปนี้ กดไลค์ กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคิเรเนะด้วยนะคะ ไปกันเลย ในตอนที่ทุกคนกำลังเผชิญหน้ากับเจ้าฟอสสไปเดอร์ เนมามองไปที่ตัวของมันแล้วรู้สึกว่าตอนนี้เจ้าเด็กตัวนั้นกำลังหิวและตื่นตระหนกมากๆ ไอหิวอะพอเข้าใจนะ แต่ทำไมต้องตกใจขนาดนั้นด้วย จู่ๆกอบบินก็เดินเข้าไปหาเจ้าฟอสสไปเดอร์ เนมาที่กำลังจะวิ่งเข้าไปด้วย แต่คุณพ่อก็ห้ามเอาไว้และบอกว่าอย่าเข้าไปเด็ดขาดนะ นี่คือการต่อสู้หลังจากนั้นเจ้ากอบบินและฟอสสไปเดอร์ก็เริ่มศึกการต่อสู้กัน โดยจากที่เห็นเจ้าฟอสสไปเดอร์ดูแข็งแกร่งมากๆ มันพ่นพิษที่อันตรายใส่กอบบิน แต่ถึงอย่างนั้น อะไรก็เอากอบบินยักษ์ตัวนี้ไม่ลงหรอก แล้วฟอสสไปเดอร์ตอนนี้ก็คงได้เป็นอาหารแน่ๆ นี่มันคือการต่อสู้อย่างดุเดือดระหว่างความตายเพื่อการอยู่รอด ทันใดนั้นกอบบินก็ทำการ kill ฟอสสไปเดอร์ต่อหน้าต่อตา จนเลือดกระจุย แต่นั่นมันยังไม่จบ เจ้าฟอสสไปเดอร์ยังมีแรงฮึดขึ้นมาสู้ต่อ ถึงแม้ว่าตัวเองจะเละจนยับเยินแล้ว เนมาเห็นภาพที่ฟอสสไปเดอร์กำลังโจมตีกอบบินอีกรอบ เธอเลยแอบคิดว่าถ้าเกิดกอบบินต้องมาแพ้ที่นี่จริงๆป๊าป๊าคงฆ่าทิ้งโดยไม่ได้คิดอะไรเลย แต่ความจริงแล้วฟอสสไปเดอร์ทำอะไรเจ้ากอบบินไม่ได้เลย กอบบินแบกฟอสสไปเดอร์ขึ้นมาแล้วทุ่มลงพื้นทันที โอ้โห กอบบินนี่แข็งแกร่งกว่าที่คิดเลยแฮะ พอเจ้ากอบบินชนะศึกการต่อสู้ครั้งนี้แล้ว เขาก็ขอบคุณเนมาที่คอยแอบเป็นห่วง แต่เนมายังรู้สึกได้อยู่ว่าฟอสสไปเดอร์ตัวนั้นน่ะกำลังตื่นตระหนกอยู่เหมือนเดิม ทำไมถึงเป็นแบบนั้นกันนะ อยู่ดีๆก็มีพลังบางอย่างส่งเข้ามาที่ตัวของเนมาพร้อมกับเสียงเรียกร้องขอความช่วยเหลือ นั่นก็คือเสียงของฟอสสไปเดอร์ เขาขอร้องให้เนมาช่วยเขาด้วย เขาอยากปกป้องพวกเด็กๆ เนมาตกใจ เจ้าฟอสสไปเดอร์มีลูกด้วยเหรอ ทันใดนั้นน้องฟอสตัวจิ๋วก็เดินออกมา นี่คงเป็นสาเหตุที่ฟอสสไปเดอร์ตื่นตระหนกสินะ เธอกำลังตั้งท้องอยู่นี่นา เนมาเห็นแบบนี้ถึงกับทนไม่ได้ ทั้งๆที่น้องควรจะกินเยอะๆ เพื่อให้สารอาหารเข้าไปเลี้ยงลูกจนเติบโตแท้ๆ แต่พอกอบบินเข้ามาในป่านี้ ระบบนิเวศทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ทำให้แม่อย่างเธอไม่สามารถหาอาหารให้ลูกได้ และสุดท้ายต้องกลายเป็นเหยื่อซะเอง เนมาน้ำตาคลอ เธอเดินเข้าไปขอโทษเจ้าฟอสสไปเดอร์ เธอกอดน้องเอาไว้ แล้วขอให้พระเจ้าปล่อยให้น้องมีชีวิตอิสระด้วยเถอะ คุณพ่อเดินเข้ามาหาเนมะ เธอก็บอกกับคุณพ่อไปว่า เธอรู้อยู่แล้วล่ะว่ามีแค่ผู้ที่แข็งแกร่งเท่านั้นที่จะอยู่รอด คุณพ่อเห็นลูกสาวของตัวเองไม่สบายใจ เขาเลยถมตัวเข้าไปกอดน้อง เนมะเพิ่งคิดได้ว่าเธออยากจะช่วยเจ้าฟอสสไปเดอร์ตัวนี้เอาไว้ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เลยสักอย่าง เนมะงอแงออกมาใหญ่เลย และรู้สึกผิดมากๆ ต่อไปนี้ เธอก็อยากจะแข็งแกร่งขึ้น เพื่อให้ทุกสิ่งมีชีวิต สามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขในที่ของตัวเอง เธออยากจะช่วยพวกนั้นไม่ว่ายังไงก็ตาม ผ่านไปได้สักพัก พอเนมาเริ่มใจเย็นลงแล้ว คุณพ่อก็เอาผ้ามาเช็ดน้ำตาสั่งน้ำมูกให้ ในระหว่างนั้นจู่ๆก็มีแสงสีทองประกายขึ้นมาจากตัวของกอบบิน นั่นมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ ทุกคนต่างพากันยืนงง ก่อนที่เจ้ากอบบินตัวนั้นจะกลายร่างเหมือนมนุษย์ขึ้นมา ฮะ แกเป็นใครเนี่ย เจ้ากอบบินที่ยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองมีร่างคล้ายมนุษย์ไปแล้ว เนมาอยากจะรู้เห็นเรื่องนี้ซะเหลือเกิน ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เธอเลยลองใช้จิตสื่อสารถามโซดู โซครับ ดูเหมือนว่ากอบบินจะได้รับวิวัฒนาการอะไรบางอย่าง โซตอบกลับมาว่า ขั้นสูงสุดของกอบบินก็คือกอบบินยักษ์นะไม่มีทางมีวัฒนาการอื่นได้อีกแล้วว่ายังไงนะแต่ว่าตอนนี้เขาดูเหมือนมนุษย์แล้วนะสิแถมยังมีเขางอกออกมาด้วยโซรู้แค่ว่ามียักษ์ตัวหนึ่งที่อาศัยอยู่ในวาไซมีรูปร่างเหมือนกับมนุษย์และมีเขางั้นพรุ่งนี้โซเลยขอไปหาเนมะเพื่อดูกับตาด้วยตัวเองดีกว่าเนมะยืนวิเคราะห์รูปร่างของเจ้ากอบบินตัวนี้อืมถึงจะเหมือนยักษ์ก็เถอะแต่ดูปึงปังกว่าคนญี่ปุ่นอีกแฮะไม่ได้นะเนมะปิดตาเดี๋ยวนี้เลยใครก็ได้ช่วยเอาเสื้อผ้ามาใส่ให้เจ้ากอบบินหน่อยเซในตอนที่กอบบินกำลังติดกระดุมแต่ติดเท่าไรก็ติดไม่ได้สักทีเนมะเลยกวักมือเรียกมานี่เดี๋ยวติดให้พอใส่เสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วเนมะก็วิ่งเข้าไปกอดเขาแล้วก็ขอบคุณที่ช่วยพวกเราเอาไว้นะคุณพ่อที่แอบห่วงลูกสาวอยู่ไกลๆเนมะนี่มันได้เวลานอนแล้วนะถอยออกมาให้ไกลจากกอบบินเดี๋ยวนี้เลยพอเนมาเดินถอยออกมาเจ้าฟอสตัวน้อยก็เดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กเข้ามาใกล้ๆเนมาถามน้องว่าเธออยากทำอะไรไหมล่ะอยากมากับฉันไหมหรือว่าอยากจะไปอยู่ในป่าที่คุณแม่อาศัยอยู่น้องก็ทำท่างงเอ๋ไม่เข้าใจเลยจู่ๆน้องก็กระโดดขึ้นมาอ้อนเนมะโอ้ยน่ารักจังเลยนะเนมะได้ตั้งชื่อให้น้องว่ากราเทียเพราะว่าแม่ของน้องเนี่ยทำให้เนมะแข็งแกร่งขึ้นและคำว่ากาเทียก็มีความหมายว่าขอบคุณฝากตัวด้วยนะกราเทียพอเนมะตั้งชื่อให้น้องแล้วบนหัวของน้องก็มีแสงสีทองแวววับขึ้นมาก่อนที่จะมีตาสัญลักษณ์อะไรบางอย่างแปะอยู่ที่หัวของน้องเอ๊ะหรือว่าเธอจะทำอะไรผิดไปนะเช้าวันต่อมาเนมาได้ออกมาล้างหน้าล้างตาแบบช่ำๆสดชื่นจริงๆทางฝั่งของกอบบินก็กำลังช่วยกันขนชิ้นส่วนของเจ้าฟอสสไปเดอร์ย้ายไปที่อื่นเนมาเดินเข้ามาถามกับเจ้ากอบบินว่านี่นี่ปลดปล่อยมนุษย์ที่เหลือได้หรือเปล่าเรื่องนั้นเจ้ากอบบินไม่มีปัญหาหรอกเขาปล่อยอยู่แล้วถ้ายังทำตามแผนของเนมาอยู่แล้วก็พวกเขาคงเป็นภาระแน่ๆพีโนกับนีโนก็เดินเข้ามาทักทายเนมาอารุณชาวาดเนมาเห็นเส้นผมของพีโนดิดปึงขึ้นมาน้องก็พยายามจะลูบแต่เส้นผมก็ยังดิดอยู่เหมือนเดิมเด็กๆเลยพากันหัวเราะตลกทรงผมของพีโนใหญ่เลยเอาล่ะเด็กๆได้เวลากินข้าวกันแล้วพีโนกับนีโนไม่รอช้าพวกเราไปกินข้าวเช้ากันดีกว่าแต่ยังมีเด็กอีกคนนึงที่กำลังรอเนมาอยู่นะนั่นก็คือเจ้ากระต่ายขนปุยนี่เองตอนนี้น้องอาการดีขึ้นแล้วนะไหนไหนเนมาขออุ้มหน่อยสิเนมาอุ้มน้องด้วยความคิดถึงขนนุ่มฟูสุด love ที่คุ้นเคยขอบคุณเวทรักษาที่ช่วยให้น้องปลอดภัยนะคะเนมาอยากจะเลี้ยงกระต่ายเอาไว้กับตัวแต่คุณพ่อบอกว่ารู้ใช่ไหมว่าการเลี้ยงสัตว์มันต้องมีความรับผิดชอบขนาดไหนพ่อเลยคิดว่าให้มันอยู่ในที่ของมันจะดีกว่านะสัตว์ป่าเมื่อถูกมนุษย์เก็บไปเลี้ยงนิสัยของพวกมันจะบิดเบือนอาจจะทำให้สูญเสียการเอาชีวิตรอดและหาอาหารด้วยตัวเองไม่ได้คิดซะว่ามันเป็นการบิดเบือนคลื่นลูกใหญ่เลยนะถ้าเกิดเนมาเอาเจ้ากระต่ายตัวนี้กลับบ้านมันจะสร้างคลื่นลูกเล็กในโลกคลื่นนั้นจะยังคงอยู่ตลอดไปจนไปกระทบกับคลื่นอื่นเข้ามันอาจจะกลืนเองหรือถูกกลืนเข้าไปมันจะส่งผลกระทบต่อโลกแน่นอนในแต่ละวันมีระลอกคลื่นนับไม่ถ้วนเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ไม่สำคัญว่าจะลูกใหญ่หรือลูกเล็กทั้งหมดนี้มีผลต่อโลกไม่ทางใดก็ทางหนึ่งและพอวันหนึ่งมันจะย้อนกลับมาหาเราเองดังนั้นยิ่งระลอกคลื่นในโลกน้อยเท่าไรก็ยิ่งดีเมื่อไม่มีคลื่นระลอกเกิดขึ้นก็หมายความว่าโลกอยู่ในความสงบยังไงล่ะเนมาควรระวังตัวไว้ก็ดีนะเนมางงไม่มีทางที่ขนนุ่มฟูจะเป็นคนไม่ดีหรอกนะ ถ้าเกิดมีคนมาขวางทางแล้วก็ฉันจะใช้อำนาจของป๊าป๊าและเวทมนต์ของโซจัดการมันให้หมดแต่ช่วยไม่ได้หรอกสุดท้ายเธอก็ต้องปล่อยน้องไปอยู่ดีขอโทษที่ทำให้เจ็บนะไว้มาเล่นด้วยกันอีกถึงเนมาจะรู้สึกเหงายังไงสุดท้ายเธอก็ยังมีเจ้าน็อกอยู่ด้วยแต่ยังเหลืออีกตัวหนึ่งนี่นาเนมาหยิบน้องกาเทียขึ้นมาให้คุณพ่อดูคุณพ่อก็ตกใจเนมานั่นมันไม่ใช่สัตว์ป่าแต่มันเป็น monster ต่างหากที่สำคัญกว่านั้นมันเป็นสีดำนั่นก็หมายความว่ามันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวกอบบินเดินเข้ามาถามเนมาว่าเข้าใจความแตกต่างระหว่างสัตว์กับ monster ไหมเนมาก็นึกไปถึงคำพูดที่แดนเคยบอกกับเธอไว้ว่าสัตว์ป่ากับ monster ถูกแบ่งแยกจากความสามารถในการคิดแต่สรุปแล้ว monster คือความล้มเหลวและเป็นพวกที่มีข้อบกพร่องอย่างกอบบินเนี่ยก็เป็นมนุษย์ที่เกิดข้อบกพร่องเหมือนกันเจ้า Frost Spider ก็เป็นแมงมุมที่มีข้อบกพร่องนั่นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ monster อ่อนแอการที่จะแข็งแกร่งขึ้นได้จำเป็นต้องได้รับการตั้งชื่อก่อนเจ้า Frost Spider ตัวนั้นอาจจะมีชื่ออยู่ก็ได้ถ้าได้รับชื่อจากผู้ที่มีพลังมหาศาลโลกก็จะยอมรับถึงฐานะของบุคคลนั้นหลังจากนั้นก็จะสามารถใช้เวทมนต์และรับพรจากภูตได้เนมาเลยเข้าใจทันทีเลยว่าโลกนี้ดูเหมือนชื่อจริงจะสำคัญเอามากๆเลยนะเธอถามกอบบินไปว่าแล้วชื่อของนายล่ะชื่อว่าอะไรกอบบินบอกว่าไม่มีหรอกอ้าวแต่ทำไมถึงแข็งแกร่งขนาดนี้ล่ะกอบบินรู้สึกอิจฉาน้องกาเทียมากเลยที่มีสัญลักษณ์บนหน้าผากแสดงว่าน้องคงถูกตั้งชื่อแล้วใช่ไหมล่ะคุณพ่อถึงกับฮะเนมะทำอะไรลงไปเฮ้อคุณพ่อทำอะไรไม่ได้แล้วสินะสุดท้ายก็ต้องพาเจ้ากาเทียเนี่ยกลับไปด้วยกันเอาล่ะตอนนี้ทุกอย่างก็พร้อมแล้วพวกเราออกเดินทางกลับกันดีกว่าหลังจากนั้นพวกกอบบินก็ไม่มีที่ไปเนมาให้โซใช้เวทมนต์ป้องกันถ้ำเอาไว้กอบบินยักษ์สั่งไม่ให้พวกกอบบินเด็กๆออกมาข้างนอกเพราะถ้าเกิดอะไรขึ้นมาพวกเราคงจะช่วยไม่ได้แล้วล่ะ bye bye นะเจ้ากอบบินทั้งหลายไม่คิดเลยว่าทุกอย่างจะลงตัวจนสุดท้ายก็ได้กลับกันสักทีพอทุกคนกลับเข้ามาในหมู่บ้านแล้วเนมาก็ถามพีโนกับนีโนว่าแล้วบ้านของพวกเธออยู่ที่ไหนล่ะพีโนบอกไปความจริงแล้วพวกเราอาศัยอยู่เมืองข้างๆน่ะพอคุณพ่อรู้ว่าพวกเด็กๆเป็นลูกของเอิร์ลเขาก็เลยตั้งใจจะดูแลเด็กพวกนี้ให้ถึงที่สุดจู่ๆนีโนก็มีอาการแปลกๆกับเนมาขึ้นมาเกิดอะไรขึ้นนีโนเธอไม่ชอบหน้าเนมาแล้วเหรอพีโนเห็นว่านีโนมีอะไรบางอย่างจะพูดกับเนมาเขาเลยจับตัวน้องสาวมาประชันหน้ากับเนมาซะเลยนีโนรวบรวมความกล้าที่จะพูดกับเนมาออกไปว่าทำไมไม่มาเล่นที่บ้านของพวกเราดูสักครั้งล่ะเชอะงั้นก็แล้วแต่เถอะไม่มาก็ไม่ต้องมาหรอกเนมาไม่รอช้ารีบเข้าไปกอดนีโนะและพูดกับเธอว่าอืมฉันจะต้องไปให้ได้แน่นอนภาพตัดมาตอนที่เนมาได้เจอกับเจ้าโซแล้วไหนๆเจอกันทั้งทีขอกอดหน่อยละกันผิวหนังที่เรียบเนียนของโซเนี่ยมันแจ่มจริงๆเลยทางโซก็เห็นว่ากรับบินแตกต่างจากที่เขาเคยเห็นมากๆเลยน่าจะยังมีพลังธาตุหลงเหลืออยู่สินะแต่เนมาไม่ได้สนใจอะไรเลยเธอคิดแต่จะนอนบนท้องนุ่มๆของโซ แล้วใช้ปีกโซเป็นผ้าห่ม จากนั้นก็หลับสักงีบ โซเลยเรียกเนมาเพื่อดึงสติให้เธอฟังเขาก่อน เนมะ ฟังก่อน เย้ย ตกใจหมดเลย โซเห็นว่ากอบบินตัวนี้น่ะ ไม่ใช่ยักษ์หรอกนะ พอยักษ์จะใช้พลังธาตุไม่ได้ เนมาจำได้ว่าพลังธาตุเป็นสิ่งที่สัตว์ศักดิ์สิทธิ์เขาใช้กันไม่ใช่หรอ เนมาถามกอบบินไปว่า แล้วนายใช้พลังธาตุได้หรือเปล่า เจ้ากอบบินเนี่ยก็ใช้พลังได้ แต่ต้องรู้วิธีก่อน โซเลยขออาสาบอกวิธีให้เอง แต่ต้องหาเป้ามาทดลองก่อน อัศวินเลยใช้เวทมนต์เสกโกเลมเป็นตัวล่อออกมาให้ ไม่รอช้ากอบบินก็ใช้พลังธาตุไฟของตัวเองกำจัดโกเลมสลายหายไปกับตา เนมาก็เลยขอให้กอบบินใช้พลังธาตุอื่นๆต่อ ทั้งเวทลม ทั้งเวทน้ำ ทั้งเวทดิน มาครบชุดเลย โอ้โห พลังธาตุของกอบบินคือใช้ได้ทุกธาตุเลย โกงไปเป้า เนมาคิดว่าพลังพวกนี้อาจจะช่วยในแผนของเธอได้เยอะเลยล่ะป๊าป๊าเลยหันมา แผนอะไรอีก ตายจริง เนมาลืมบอกป๊าป๊าไปเหรอเนี่ย เนมาเธอกำลังหาวิธีที่จะทำให้สัตว์ป่าและ monster สามารถอยู่ร่วมกันได้ และอยากให้คุณพ่อมาช่วยเธอด้วย พอคุณพ่อเข้าใจที่เนมาพูดแล้ว เธอก็ทำการตั้งชื่อให้กับกอบบินทันที เอาเป็นชื่อว่าชินกิแล้วกัน เหมือนเดิม ตั้งชื่อปุ๊บ แสงประกายสีทองเปล่งขึ้นมาปั๊บ มีสัญลักษณ์ติดอยู่บนหน้าผากทันที ให้ตายเถอะเนมะ น้องมีบริวารมากขึ้นแล้ว เนมะขอโทษ เธอไม่ได้ตั้งใจทำให้ชินกิมาเป็นทาสเธอ แต่ชินกิก็ยินยอมที่จะจงรักภักดีต่อสาวน้อยผู้นี้ และยกย่องให้เนมะเป็น master ของเขาต่อไป ว้าว นั่นเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเนมะเลยล่ะ นี่นี่นี่ทุกคน ตอนนี้คิเรเนะมีช่องในบิลิบิลีแล้วนะ ฝากไปกดติดตามด้วยนะ คิเรเนะจะรวมตอนของแต่ละเรื่องเอาไว้ให้ มาเป็นแฟนคลับตัวน้อยของคิเรเนะกัน เย็บเย็บ